สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมารู้จักจำนวนตรรกยะนะคะ ซึ่งเป็นรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมารู้จักกับโครงสร้างของระบบจำนวนจริงค่ะ จำนวนจริงก็จะประกอบด้วยจำนวนตรรกยะและจำนวนอตรรกยะนะคะ แล้วก็จำนวนตรรกยะเนี่ยจะมีจำนวนเต็มและเศษส่วนที่ไม่ใช่จำนวนเต็ม ส่วนจำนวนเต็มนะคะ เราก็ทราบกันดีค่ะว่าจะประกอบด้วยจำนวนเต็มลบ ศูนย์ และจำนวนเต็มบวกนะคะ เรามาพิจารณาจำนวนต่อไปนี้กันนะคะ ครูก็จะมีจำนวนอยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบ จำนวนค่ะ ซึ่งจะพบว่าลบเจ็ดและลบสิบเอ็ดเป็นจำนวนเต็มลบ ศูนย์ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง และ ห้า เป็นจำนวนเต็มบวก เศษหนึ่งส่วนสอง เศษเก้าส่วนสี่ เศษห้าส่วนสาม และเศษเจ็ดส่วนสิบเอ็ด เป็นเศษส่วนที่ไม่ใช่จำนวนเต็ม ซึ่งเศษหนึ่งส่วนสอง เศษเก้าส่วนสี่ เศษห้าส่วนสาม และเศษเจ็ดส่วนสิบเอ็ด เป็นจำนวนที่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษ a ส่วน b เมื่อ a และ b เป็นจำนวนเต็มที่ b ไม่เท่ากับ ศูนย์ ซึ่งในทางคณิตศาสตร์นะคะ เราจะเรียกจำนวนเหล่านี้ว่าจำนวนตรรกยะ หรือจำนวนที่เขียนได้เป็นเศษส่วนนั่นเองค่ะสำหรับการเขียนเศษส่วนให้อยู่ในรูปทศนิยมนะคะ ก็จะทำได้โดยการนำตัวส่วนไปหารตัวเศษค่ะ สำหรับตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นการทำให้เศษหนึ่งส่วนสองอยู่ในรูปของทศนิยมค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็น ศูนย์จุดห้า หรือ ศูนย์จุดห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ซ้ำไปเรื่อยๆนะคะ ตัวอย่างที่สองค่ะ ก็จะเป็นการเขียนเศษเก้าส่วนสี่ให้อยู่ในรูปของทศนิยมค่ะ ซึ่งจะเขียนออกมาได้เท่ากับ สองจุดสองห้า หรือ สองจุดสองห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ไปเรื่อยๆค่ะ ตัวอย่างที่สามนะคะ จะเป็นการเขียนเศษห้าส่วนสามให้อยู่ในรูปทศนิยม ซึ่งเศษห้าส่วนสามนะคะ ก็จะเท่ากับ หนึ่งจุดหกหกหก ไปเรื่อยๆนะคะสำหรับการอ่านและการเขียนทศนิยมซ้ำนะคะ ศูนย์จุดสองสามห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ หรือ ศูนย์จุดสองสามห้าศูนย์ ซ้ำนะคะ เราจะอ่านว่า ศูนย์จุดสองสามห้าศูนย์ศูนย์ ซ้ำค่ะ สำหรับ ศูนย์จุดสามสามสาม ไปเรื่อยๆนะคะ หรือจะพบว่า สาม เนี่ยเป็นตัวที่ซ้ำ ก็จะอ่านว่า ศูนย์จุดสามสาม ซ้ำค่ะสำหรับ หนึ่งจุดสี่ห้าสี่ห้าสี่ห้า นะคะ สังเกตว่าจะซ้ำที่เลข สี่ กับเลข ห้า เราก็จะอ่านว่า หนึ่งจุดสี่ห้าสี่ห้า ซ้ำค่ะ สำหรับ สองจุดสามห้าหนึ่งสามห้าหนึ่งสามห้าหนึ่ง นะคะ หรือเขียนได้เป็น สองจุดสามห้าหนึ่งสามห้าหนึ่ง ซ้ำนะคะ อ่านว่า สองจุดสามห้าหนึ่งสามห้าหนึ่ง ซ้ำค่ะ หากซ้ำสามตัวนะคะ เราจะเขียนจุดไว้ที่ตัวที่หนึ่งกับตัวสุดท้ายที่ซ้ำนะคะ และสุดท้ายนะคะ ศูนย์จุดหนึ่งหกสามหกสาม นะคะ หรือเขียนได้เป็น ศูนย์จุดหนึ่งหกสามหกสาม ซ้ำนะคะ อ่านว่า ศูนย์จุดหนึ่งหกสามหกสาม ซ้ำค่ะ และทศนิยมซ้ำนะคะ แบ่งออกได้เป็นสองกลุ่มดังนี้นะคะ กลุ่มที่หนึ่งก็จะเป็นทศนิยมซ้ำศูนย์ค่ะ เช่น ศูนย์จุดแปดศูนย์ ศูนย์จุดหกสองห้าศูนย์ และ หนึ่งจุดสองแปดศูนย์ กลุ่มนี้นะคะ เราจะไม่เขียนตัวที่ซ้ำศูนย์ค่ะ อย่างเช่น ศูนย์จุดแปดศูนย์ ศูนย์ซ้ำนะคะ เราก็จะเขียนแค่ ศูนย์จุดแปด ค่ะ ศูนย์จุดหกสองห้าศูนย์ ศูนย์ซ้ำนะคะ จะเขียนเป็น ศูนย์จุดหกสองห้า และ หนึ่งจุดสองแปดศูนย์ ศูนย์ซ้ำ เขียนเป็น ศูนย์จุดสองแปด ค่ะ และกลุ่มที่สองนะคะ จะเป็นทศนิยมซ้ำที่ไม่ใช่ทศนิยมซ้ำศูนย์ค่ะ อย่างเช่น ศูนย์จุดสามสาม ซ้ำ หนึ่งจุดหนึ่งแปด แปด ซ้ำ ลบสองจุดศูนย์หกสาม สาม ซ้ำ ศูนย์จุดสี่สองสี่สอง ซ้ำ และลบศูนย์จุดสองเก้าเจ็ดสองเก้าเจ็ด ซ้ำค่ะ เรามาสรุปกันนะคะ ว่าสรุปคือจำนวนตรรกยะ คือจำนวนที่เขียนแทนได้ด้วยทศนิยมซ้ำหรือเศษส่วนในรูป a ศูนย์ b เมื่อ a และ b เป็นจำนวนเต็มที่ b ไม่เท่ากับศูนย์ค่ะ ค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับจำนวนตรรกยะค่ะ ขอบคุณค่ะ